หลายก็มีความสุขกันน่าชื่นตาบาน
อันนี้ก็มา
เหมือนกับดอกไม้ที่อยู่ในลายเสื้อ นะครับ
เตรียมดูงานสถานที่ของ
ดอกไม้ที่อยู่ในลายเสื้อวันนี้
วันสงกรานต์ของอบต.
มีหลากหลาย โดยเฉพาะดอกจำปา
ของอบต.
ผมจะไม่เรียกลีลาวดีเพราะว่า
ดอนแรด ตำบลดอนแรด
ดอกจำปามันมีพลังกว่า เป็นดอกไม้ประจำประเทศลาว
นี่คือ บรรยากาศ
นะครับ สวัสดีครับ
บรรยากาศในช่วงของตอน
น้องแตน
เช้า เนาะ อันนี้คือ
เมื่อนี
ส่วน่
เขาหามองค์เรื่องมานี่ขันองค์มันขล่ำ หามองค์ ต้องทักทายต้องให้พรต้องขอพรกันได้มือนี่
เป็นชุมชนเป็นชุมชนของ
นะครับ
ชุมชนของ
ที
คนดอ่นแรด
เจดีย์ทรายก็มันถูก
นะ ครบรอบ16 ปี
ร้อยเกี่ยวล้อมรวมจาก ชุมชน16หมู่บ้านนะครับ ดอนแรด16ชุมชน มารวมกันนะครับ แล้วก็ดอกไม้หลากสีก็เปรียบเสมือน ดอกไม้หลากสีนี่ก็เปรียบเสมือนพี่น้อง
นี่ก็ ท่าน
นะครับ
นาย
พี่น้องมาจากบ้านต่างๆทิศต่างๆตระกูลต่างๆสุดท้ายก็
กอบต. นี่คือบรรยากาศในช่วง
เอาหัวใจมาหลอมรวมกันวันนี้
เช้า
ให้มันเกิดแรงบุญแรงกุศล นะครับ ให้เกิดแรงบุญแรงกุศลขึ้น
เจ้าจงกำลังเตรียมสถานที่อยู่
ถนอม
อันนี้คือวันสงกรานต์เนาะ
เอาสายสิญจน์คล้องพระพุทธรูปลงมาด้วย ลงมาใส่ผ้านมัน แล้วใครมงคลผมให้แต่งได้แต่งไหมถามก็ดูที่ ใครมงคลใช่ไหม เอาจัดการเลยมีแต่ลูกศิษย์
อันนี้ ฟอร์มบริการ
เดี๋ยวพระเข้าพระพุทธให้ตักบาตรก่อน
อันนี้ก็ฟอร์มบริการเนาะ
เอาใส่ให้มันครบให้มันถือโอ้ลูกศิษย์เอกผมตัวไหนซุ่มนี่ ใช่เนตรคนหนึ่ง ถนอมนี่คนหนึ่ง
รออยู่เนี่ยก็รออยู่
เอ้ยผมเป็นคนสอนนักธรรมอ่ะ พวกนี้ฮู้เบิด นี่ บิ๊กอึ้งนี่ก็เป็นลูกศิษย์เก่าตัวนี้ บวชแล้วเนาะ
ข่าวพญาฟ้อง เจ้ามีไม้เหลือแต่ว่าจักตู้สองตู้เนี่ย
จะเป็นหยังครับ
นะ
มันต้องใช้ลูกศิษย์นี่ละ
ใช่ พอจะใช่
เฮ็ดบ่คือเขาก็สิว่าลูกศิษย์อาจารย์มีคือเก่า
ใช่ไปใส่อยู่วัดบ่
แมน
มันเฮ็ดคือมันจังแมน
เดี๋ยวหลวงพี่มันมีแต่ไม้ ประเภทว่า อัน จังไดล่ะ ซื้อมาได้ 2-3 มื้อ
เรารับปากแล้วเราสิมาอยู่
ไม่ 7,000 ผมซื้อได้5 มื้อ
แต่ว่า
พัง โอ้ยผมถือตัวยังวะ
เพราะ
บ่
เออ
เป็นไหน
บ่ฮู้มันสิดังตัวเดียว บาดนี้ถ้ารับไกลก็บ่ได้
บ่
ผมก็เลยว่าเขาบอกว่าให้ไปเอาไปเคน ค่าไปเคนก็ต่างหากค่าเอามาอีกต่างหากส่งไปก็ส่งกลับผมมาซื้อใหม่ดีกว่า
เออ
ได้กระจานบ่ดีหลวงพี่
ว่าไม่แบบ ก็ต้องตัวจะเป็นไม่ได้นะได้ไม่สาย
เป็นไม้สาย ไม่สายผม
พี่น้องเฮาคุณพ่อคุณแม่มาแล้วก็นั่งตามอัธยาศัยก่อนเด้อ
หยุดดับดับหยุดหยุด
ขันมาที่กับมาปรำพิธีพี่มา บนอาจสงฆ์ สิผ้าเอาบุญมานี่ คุณพ่อคุณแม่มาพี่สิพาเอาบุญมานั่งนี่มัน
เครื่อง
อบอุ่นนี่ไหม มานั่งยิ้มปากจู้หูไปกันได้ตัว
ผีเสื้อ
มาหาปูถึงนี่เขาว่าขันมาหาปูบุญถึงอาจสิถือเลข ขันมาพ่อบุญมีน้ำลูกชายเจ้าก็ยิ่งถือ หมด <laughs> บ่ถือรางวัลที่หนึ่งก็ถือรางวัลที่หกแล้วนะ
20 มิล2
ให้เขามาพี่ ขอบคุณนะครับท่านธัญเทพโต๊ะทองซิว โต๊ะทองซิวนี่โอ้บุญไม่ขาดนี่บุญไม่หลอเพื่อนเดินว่าบุญบ่หลอ
อันนี้คือต้น
บุญบ่หลอก็คือบุญที่ไหนก็ไปเจอกันพบกัน เรียกว่าญาติธรรม นอกจากที่มันบริหารจัดการร่วมกันในเรื่องพัฒนา ทางวัดว่าอารามกับซอยกันเพื่อนเรียกว่า พัฒนาร่วมชาติพุทธศาสตร์ร่วมใจ นะครับ ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ก็แล้วกันพระมารออยู่ <laughs> ให้หลวงพี่ให้พระอาจารย์ได้ถ่ายรูปเนาะได้เบิ่งบริบท ของวันมหาสงกรานต์ของเฮา นะครับ เป็นนวัตกรรมใหม่เป็นมิติใหม่ของ ชุมชน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ
มาทางพี่
ก็จะได้ยุติ
นะครับ
ในการ
มาทางปรำพิธีเฮาสิพา
ไลฟ์สด
ไหว้พระรับศีล
แค่นี้